ทั้งหลายเวลาอาตมาบวงสรวง ครั้งนั้นบวงสรวงโชคลาภก็มีเลขหนึ่งเลขแปดใช่ไหมบางท่านบางคนก็อาจจะมีโชคมีลาภ คงจะจำได้ดีเนาะ ก็คือว่าไม่เคยพลาดเลยนะ แต่ว่าอาตมาก็ไม่ได้บวงสรวงว่าจะเอาเลขเอาหวยเอาอะไรดอกแต่ว่าปู่ย่าท่าเสด็จนาคราชท่านเป็นผู้ที่มีเมตตา กับญาติกับโยมขอให้เรามีความเลื่อมใสมีความศรัทธา ขอให้เราได้หมั่นสร้างบุญกุศลคุณงามความดีสร้างบุญญาบารมี อาตมาจะเน้นให้เลย สำนักนี้ที่เน้นๆก็เน้นลายเส้น เป็นส่วนใหญ่เลยเป็น เป็นเด่นๆก็คือลายเส้นโชคลาภ ถ้าท่านทั้งหลายติดตามมานานก็คงจะเข้าอกเข้าใจกันดี อืมสำหรับโชคลาภนะท่านทั้งหลาย อืม อืม หลาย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  ถ้าบวงสรวงปู่ย่าท่าเสด็จนี่อันนี้ไม่ได้ว่าเราโปรโมทปู่ย่าท่าเสด็จนาคราชอะไรนะท่านทั้งหลาย อืมไม่ได้ว่าเราโปรโมทปู่ย่าท่าเสด็จนาคราชอะไรแต่ว่าท่าน มีความศักดิ์สิทธิ์จริงๆสำหรับโชคลาภเนี่ยอาตมายอมรับเลย แต่ว่าตอนนี้อาตมาย้าย ของมาอยู่ที่ศาลารับแขกตอนนี้ กุฏิหลังเดิมกุฏิหลังเก่า ก็ชำรุด ทรุดโทรมตามกาลตามเวลา อาตมากำลังสร้างกุฏิหลังใหม่แต่ว่าก็เอาโครงหลังคาหลังเก่า ไปสร้างเป็นหลังใหม่เป็นกุฏิสองชั้นด้านบนเป็นไม้ ถ้าได้นอนอยู่กุฏิก็อาจจะฝันเป็นโชคเป็นลาภอยู่ดอกท่านทั้งหลายแต่ว่าอันนี้มานอนอยู่ที่ศาลารับแขก มานอนอยู่ที่ศาลารับแขกตอนนี้ มานอนอยู่ที่ศาลารับแขก นอนอยู่ที่ศาลารับแขกก็อาจจะไม่เท่าไหร่แต่ว่ากุฏิ ที่อาตมาแต่ก่อนแต่ก่อนนะเป็นกุฏิปู่ย่าท่าเสด็จนาคราชจะฝันดี แต่ว่าที่อาตมาฝันท่านทั้งหลายก็อย่าไปแปลเป็นเลขเป็นหวยได้ ก็ไม่ใช่ว่าเป็นเลขเป็นหวยที่อาตมาฝันว่าได้กราบได้อะไรก็ตามพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอันนั้นอาตมาก็ถือว่าเป็นสิริเป็นมงคลกับอาตมาอาตมาฝันแล้วอาตมาก็มีความสุข นี่แหละท่านทั้งหลาย เมื่อกี้นี่บวงสรวงปู่ย่าท่าเสด็จก็คงจะจำได้เนาะญาติโยมก็มีโชคมีลาภถ้าบวงสรวงตอนไหนญาติโยมก็มีโชคมีลาภตลอด ปู่ย่าท่าเสด็จนี่จึงไม่ธรรมดาท่านทั้งหลาย แล้วก็ไม่เคยพลาดด้วยแต่ว่าไม่ได้ว่าบวงสรวงเอาเลขเอาหวยนะบวงสรวงเพื่อรำลึกนึกถึงปู่ย่าท่าเสด็จนาคราช ปู่นี่จะเป็นเหมือนแต่งกายเหมือนกับพระ ปู่ท่าเสด็จนาคราชแต่งกายเหมือนกับพระแต่ว่าไม่ได้คุมจีวรดอกท่านทั้งหลาย แต่งกายเหมือนกับพระจะเป็นคนร่างใหญ่ จำแลงแปลงกายมาเป็น คน เป็นพระร่างใหญ่ ผิวออกคล้ำนิดนึง ปู่นี่ส่วนมากจะไม่พูดจะไม่เอ่ยปากอะไรทั้งสิ้นแต่ว่าจะให้เป็นปริศนา ทำอย่างนั้นแต่อย่างนี้ให้ดูทำอย่างนี้อย่างนั้นให้ดูแล้วก็ให้เรามีความรู้สึกในความฝันนะให้เราแปลในความฝันอะไรประมาณนี้ปู่จะให้แบบนี้ท่านจะไม่ออกปากท่านจะไม่พูด แต่ว่าส่วนย่านี่ท่านจะพูด พูดน้อยๆเสียงเบาๆพูดน้อยๆเสียงเบาๆนี่แหละเพราะฉะนั้นปู่ย่าท่าเสด็จไม่ทอดทิ้งท่านทั้งหลายดอกท่านทั้งหลายขอให้มี ความเชื่อความศรัทธา เชื่ออะไรเชื่อในบุญวาสนา ศรัทธาในบุญวาสนาศรัทธาในคุณศีลคุณธรรมศรัทธาในคุณงามความดี ปู่ย่าท่าเสด็จนาคราชอันนี้อาตมาถวายนามท่าน เพราะว่า ท่านจำแลงแปลงกายมาเป็นคน ธรรมดา ย่านี่จะเป็นเหมือนกับแม่ขาวชีพราหมณ์นี่แหละแต่ว่าไม่ปรงผม ย่าจะผิวพรรณผ่องใสหน้าตาดีดีสวยสดงดงาม เคยมาให้โชคให้ลาภตลอดถ้าอาตมาบวงสรวงนะ ถ้าอาตมาบวงสรวงนั้นจะเป็นปู่ย่าท่านเมตตาถ้าปู่ย่าท่านเมตตาโชคลาภ จะมีความแม่นยำมากอาตมายอมรับเลย อาตมาบอกตรงๆผู้ใดที่ติดตามมานานๆก็คงจะเข้าใจว่าไม่เคยพลาด แต่ว่าที่พลาดหรือว่าไม่เข้า อะไรประมาณนี้ก็คือเป็นอาตมา เป็นของอาตมาเอง อาตมาก็ไม่ใช่คนมีฤทธิ์มีเดชเนาะ ไม่ได้มีหูทิพตาทิพย์อาตมายังมีกิเลสหนาปัญญาน้อยอยู่อาตมาก็ ทำไปอย่างนั้นแหละฝันไปอย่างนั้นแหละ สำหรับอาตมา แล้วก็อักขระยันต์อะไรญาติโยมก็มาถ่ายมาอะไรไป แต่ว่าช่วงนี้ก็ไม่มีบรรยากาศถ่ายทำตอนอาตมารับแขกญาติโยมก็คงจะเข้าใจโดยทั่วถึงกัน แต่อาตมาสัญญาว่าจะไม่ทิ้งญาติโยมเป็นเด็ดขาด ถ้าอาตมาได้อาตมาจะเน้นให้เลย อืม อันนี้พูดถึงย้อนเท้าความถึง ถึง ถึงบวงสรวงครั้งสุดท้ายหน่อยนะ ญาติโยม บวงสรวงครั้งสุดท้ายนี่ ญาติโยมเห็นเป็นเลขหนึ่งเลขแปดเลขแปดเลขหนึ่งนะงวดนั้น สองตัวโชคลาภหนึ่งแปดถ้าจำไม่ผิดนะ อันนั้นก็เป็นของปู่ย่าท่าเสด็จท่านเมตตานะท่านทั้งหลาย เป็นของปู่ย่าท่าเสด็จท่านเมตตานะท่านทั้งหลายเข้าใจไหม ไม่ใช่อาตมานะนะ ท่านเมตตาญาติโยม ท่านสงสารญาติโยม เพราะฉะนั้นก่อนหลับก่อนนอนก็ไหว้พระสวดมนต์เจริญเมตตาภาวนา ไหว้พระพุทธไหว้พระธรรมไหว้พระสงฆ์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สูงสุดพระพุทธเจ้าสูงสุดพระพุทธเจ้าประเสริฐสุด พระพุทธเจ้าเลิศที่สุด นอกเหนือจากนั้นก็ไหว้เทพเทวดาพญานาคราชก็ไหว้ธรรมดาระลึกถึงธรรมดาเหมือนกับเราขอพรญาติผู้ใหญ่ของเรา แต่ว่าบางท่านบางคนขอโชคขอลาภขอโชคขอลาภก็สมความมุ่งมั่นปรารถนาดิ บางท่านบางคนก็ขอยังไม่ได้ ก็เหมือนกับเราไปขอเงินพ่อเงินแม่เรานี่แหละ พ่อแม่ก็ดูด้วยเหตุผลเอาเงินไปทำอะไร ถ้าเอาเงินไปทำในสิ่งที่สมเหตุสมผลพ่อแม่เราก็อาจจะให้ แต่ว่าถ้าเอาเงินไปทำสิ่งที่ไม่สมเหตุสมผลสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์พ่อแม่เราก็อาจจะไม่ให้ ไม่ให้ยังไม่พอนะพ่อแม่เราอาจจะด่าด้วยนะว่าจะเอาไปทำไมอะไรประมาณนี้แหละท่านทั้งหลาย อันนี้ก็เหมือนกันขอโชคขอลาภเทพเทวา ก็ขอให้เราท่านทั้งหลายได้อธิษฐานเป็นขวัญเป็นกำลังใจเป็นบุญเป็นวาสนาเป็นบารมีเป็นสิ่งที่ดีสิ่งที่งามกับญาติกับโยม ญาติโยมทุกท่านทุกคนเด้อมั่งมีสีสุขแคล้วคลาดปลอดภัย เดี๋ยวทำกุฏิเสร็จสร้างกุฏิเสร็จอาตมาก็จะย้ายไปนอนอยู่ที่กุฏิก็อาจจะฝันดี ก็จะเน้นๆให้เราไม่ได้พิจารณาหลายตัวดอกสำหรับโชคลาภ สถานที่แห่งนี้วัดสว่างธรรมดาแห่งนี้ก็มีหลากหลายเหมือนกับอาตมาได้ปรารภได้พูดออกไป มีหลากหลาย แต่ว่าก็เป็นแนวเดียวกันท่านทั้งหลาย ที่ช่อง YouTube ต่างๆหรือว่าช่องมะลิก็ดี หรือว่าช่องให้โชคก็ดีช่องรวยโชคก็ดี ช่องให้โชคก็มาถ่ายทำช่องมะลิก็มาถ่ายทำช่องรวยโชคก็มาถ่ายทำที่มาถ่ายทำในที่นี้ ช่องรวยโชคให้โชคมาถ่ายทำนี้ก็เป็นการได้เผยแผ่ สิ่งที่ดีสิ่งที่งามเป็นขวัญเป็นกำลังใจของญาติของโยมอาตมายังได้อนุโมทนาด้วยเลย มีแต่เป็นศีลเป็นธรรมเป็นขวัญเป็นกำลังใจให้ญาติให้โยม ท่านทั้งหลายก็พยายามติดตามไว้อันนี้ก็คือหลักๆที่มาถ่ายทำอาตมาไม่ขาด ก็คือหลักๆที่ไม่ได้หวัง ยอดหวังอะไรทั้งสิ้นละอืมแล้วแต่ ถือว่าได้ ทำงานเผยแผ่ หรือว่าทำงานให้กำขวัญให้กำลังใจญาติโยม โชคลาภหลายๆครั้งก็อาจจะ ก็เป็นแนวเดียวกันนั่นแหละท่านทั้งหลาย แต่ว่าที่ให้ไปพิจารณาก่อนก็แล้วแต่ ญาติแต่โยมแล้วแต่ดวงวาสนาของญาติของโยม บางท่านบางคนก็อาจจะไปพิจารณานี่แหละ อาจจะไปเที่ยวต่างประเทศเหมือนกับทางช่อง YouTube เขาพูดนั่นแหละ อาจจะไปเที่ยวต่างประเทศก่อนก็ได้ไปเที่ยวประเทศนั้นไปเที่ยวประเทศนี้หาค่าค่าน้ำมันหาค่าเครื่องบินไปเที่ยวต่างประเทศก็คงจะเข้าใจเนาะ หาค่าน้ำมันหาค่าเครื่องบินไปเที่ยวต่างประเทศอะไรประมาณนี้ที่ทางช่องทางอะไรเขาจะเขาพูดกัน อันนั้นก็เลยให้ไปก่อนหรือว่าอาจจะไปจับ อะไร โชคลาภ ช่วยรัฐบาลก็ได้อะไรประมาณนี้แหละญาติโยมท่านทั้งหลาย มีโชคมีลาภมีโชคมีชัยเด้อ อาตมาอยากรู้อยากรู้ อยากรู้โชคลาภอยากจะบอกให้ญาติให้โยม แต่ว่าบางที บุญวาสนาบารมี โชคลาภวาสนาบารมีนี่เป็นสิ่งที่ เรียกคนอยู่นะท่านทั้งหลาย เป็นสิ่งที่เฉพาะบุคคลอยู่นะท่านทั้งหลาย เหมือนกับโชคลาภที่ผ่านมาลายเส้นที่ผ่านมา บางท่านบางคนก็เห็นเป็นโชคลาภบางท่านบางคนก็มีโชคมีลาภใช่ไหม อืมบางท่านบางคนก็มีโชคมีลาภบางท่านบางคนเห็นเป็นโชคลาภนะแต่ว่าถามว่าอาตมาเขียนถูกไหม อาตมาเขียนเข้าไหมอาตมาเขียนไม่เข้าหรอกอาตมาเขียนไม่ถูกหรอกญาติโยมแต่ว่าญาติโยมมองไปเห็น อันนี้มีญาติโยมมาเล่าให้ฟังที่ผ่านมาเมื่อกี้นี่เนาะเข้าใจเนาะโชคลาภที่ผ่านมาเมื่อกี้นี่ ญาติโยมมาเล่าให้ฟัง ญาติโยมพยายามถ้าอยากฝันดีอาจจะมาจะบอกเคล็ดลับพิธีวิธี แต่ว่าเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่ก็คงไม่อยากจะบอกอาตมาหรอกท่านทั้งหลายเพราะว่าอาตมาอยู่ใน อ่า อยู่แบบนี้ อาตมาจะบอกวิธีถ้าอยากฝันดี ฝันดีนี่ก็ไม่ไม่ได้หมายถึงว่าแต่เป็นโชคเป็นลาภนะ เดี๋ยวอาตมาจะบอกวิธี ญาติโยมช่วงญาติโยมนอนนะ นอนลงพยายามหายใจเข้ารู้หายใจออกรู้จนกว่าจะหลับไปเองทำใจดีๆสบายๆนะ ไม่ซีเรียส จิตใจไม่ตึงเครียด ไม่ซีเรียสนะปล่อยวางในขณะนั้น สบายๆดูลมหายใจให้หลับไปเอง หายใจเข้ารู้หายใจออกรู้ให้หลับไปเองสบายๆเมื่อจิตเรานิ่งเมื่อจิตเราสบายๆอาจจะฝันแม่นก็ได้นะญาติโยมลูกศิษย์ลูกหา วัดสว่างธรรมบันดาลฝันแม่นหลายคน เพราะว่าลูกศิษย์ลูกหาญาติโยมเคยมาเล่าให้ฟังว่า บางทีก็ฝันว่าได้นั่งรถหมดทั้งคืนรถคันเดียวนะนะพอดีก็มีโชคมีลาภกับป้ายทะเบียนรถก็มี บางทีก็ฝันว่าได้ไปบ้านเพื่อนมีการจัดงานจัดอะไรนี่แหละอยู่ที่บ้านหลังนั้น แล้วก็ออกบ้านเลขที่นะบ้านเลขที่ก็เป็นโชคลาภจริงๆนะญาติโยม บางทีก็ฝันว่าคนนั้นคนนี้ ญาติพี่น้องตายอะไรประมาณนี้แหละญาติพี่น้อง ตายญาติพี่น้องเสียชีวิตก็ไปถามอายุนะอันนี้ฝัน เขาก็ไปถามอายุนะลูกศิษย์ลูกหาวัดสว่างธรรมบันดาลก็ไปถามอายุก็ปรากฏว่าออกอายุจริงๆ อืมปรากฏว่าออกอายุจริงๆอืม ก็ปรากฏว่าออกอายุจริงๆนะญาติโยม เป็นไปได้นะท่านทั้งหลาย ถ้าเราทำจิตทำใจสบายๆก่อน เวลาเราหลับนอนนะ จิตไม่ปรุงแต่งอะไรทั้งสิ้นพยายามทำจิตให้มีสติเบาๆดูลมจนกว่าจะหลับไปเอง อันนั้นก็เป็นไปได้อันนี้ก็ด้วยอำนาจของเทพเทวาด้วยอำนาจของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยอำนาจของบุญกุศลคุณงามความดี